สวัสดีจ้า สวัสดี สบายดี FC ทุกท่านทางช่องน้องคำแพง channel แม่เฒ่าจะเฮ็ดหยัง <laughs> วันนี้เพนจะพา FC ทุกท่าน มาชมธรรมชาติ แถวบ้านเพนเนาะกับ มาเล่นกับน้องคำแพงด้วย น้องคำแพง สวัสดี FC หน่อยลูก
เอาเครื่องห้อยมา
สวัสดีจ้า คนสวยปะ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 เด้อ
ไป
ไปไปนั่นข้านมาหาแล้วเห็นหน้าบ่ได้ เห็นหน้าแม่บ่ได้เลย เห็นหน้าแม่แล้วก็จักซี่มาหาบ่เอาเด้อแม่จะถ่ายคลิปหนูให้ FC เบิ่งคำแพงอะมัมมัมมัมปับปับปับน่ะเฮ็ดหยังหั่นเอ้า
ใส่เดี๋ยวใส่เดี๋ยว
เฮ็ดหยังหั่น
อยากเอาไปให้มันทอดไปแอบ
วันนี้แม่เพนจะพา FC ไปดูธรรมชาติริมโขงแถวบ้านเนาะแล้วก็จะมาวางแนวทางให้ FC ทางช่องน้องคำแพง channel แนวทางฮานอยของวันนี้เนาะเมื่อวานนี้ก็เข้าเนาะนอยปกติเนาะเข้านอยปกติอยู่นะ เมื่อวานเนี่ย เดี๋ยวจะนำขึ้นหน้าจอให้ดูเด้อ แต่ตอนนี้มาเล่นกับคำแพงก่อน แล้วก็จะพาไปเที่ยวชมธรรมชาติริมฝั่งโขงเนาะคำแพงเนาะ คำแพงเห็นหยังนะเอ้ยตุ้ยเอ้ยตุ้ยจะเห็นหยัง เบิ่งเบิ่งเอ้ยปักผ้านี่
กระโปรงของมง
เออ อันนี้เป็นพี่ซ่าพี่เป็นเอื้อยของเพนเนาะหรือว่าพี่สาว
อ้
อ้วนๆ <laughs> อุดมสมบูรณ์ดีอ้วนคือกันนะเบิดทุกคน อันนี้เซลผ้าบ่ปักผ้าเขาจะเอาไปเห็นหยัง
เอาไปนุ่งเฮ็ดสุดอันนาคนมงเวลากินเจียง
โอ้สุดเผามงเนาะเขาเจ้าอันปักแล้วแล้วเขาเจ้าเอาไปเย็บเฮ็ดสุดเผามงเนาะ
แมน
เราสูงเนาะเขาเอิ้นเนาะ
สูงบ้านเฮาเอิ้นว่าสูง
อันคนดอย คนไทยเขาจะเอิ้นพวกคนดอย คนภูคนดอยพวกชาวดอย เผ่าชาวดอย
เผ่าสาวดอย
อืม
ปักผ้า
เออ
บ่ได้เอาขึ้นยางมาเยอะก็เบิ่งเนาะ
อันนี้ผืนน้อยเนาะ อันนี้อันแนวคาดเอวเนาะ
คาดเอว
เออ อันนี้เป็นแนวคาดเอว ยังบ่แล้วเนาะนี่เนาะ
ยังบ่แล้ว
ถ้าปักแล้วมันจะเต็มผืนงามดีเด้
เอา
เอาเอาเอาจองแล้วคำแพงจองแล้ว
เอายัง
อันนี้เอื้อยผู้ที่สอง อันนี้เอื้อยผู้ที่สอง มาเบิ่งเอื้อยผู้ที่สามเด้น้อยแตบแลบ
เอาเนี่ยเอาเนี่ย
อันนี้เอ้ยผู้ที่สามอันนี้เอ้ยผู้ที่สี่พุ่น
เอาเอา
บ่มีแต่ผู้ใส่ XL
บ่ทราบอีกเอวเด้
มีแต่ผู้ใส่ใหญ่ๆเนาะ
เอามามา
อันครอบครัวเพ่นก็มี7 คนเนาะ มี7 คนแล้วก็ผู้หญิง6 คน ผู้หญิง6 คน ผู้ชายคนเดียวค่ะ มึงพี่สาว อันนี้คนที่สามพี่สาวคนที่สามนี่พี่สาวคนที่สอง อันนี้พี่สาวคนที่สี่
สอง
อันนี้พี่สาวคนโต
สี่
<laughs> อันนี้พี่สาวคนโตยายเทียม อันนี้เป็นแม่เนาะเว้ายอกเว้ายอกแม่หยอกแม่เฉยๆ อันนั้นพี่สาวคนสวยตัวเล็กกว่าเพื่อน หน้าตาดีอยู่นะ แต่เสียอย่างเดียว ชอบกินเบียร์
เอาอีหอย
<laughs> เอากล้องแม่คือเป็นจังซี่บัดนี้ กล้อง จ้าลูก เอาห้องนอนคือบ่ปิดเปิดประตูเห็นหยังหลายแท้ นี่เด้อ FC ตามนี่ล่ะ เดี๋ยวเพ่นจะพาไปเบิ่งธรรมชาติแล้วก็จะมาวางแนวทางให้เนาะ นั่นจะเป็นวัดจอมเพชรเนาะ วัดจอมเพชรขึ้นไปเหนืออีกสัก ประมาณ 400-500 เมตรก็เป็นวัดถ้ำ เป็นถ้ำ เป็นวัดถ้ำเนาะ ถ้ำบ้านเพ็ญใจ นี่จะเป็นภูนาง นี่จะเป็นภูนาง เหมือนคนนอนไหม FC ว่าเหมือนคนนอนไหมเนี่ย นี่จะเป็นภูนาง เห็นแล้ว ภูนางทางหัว ส่วนนี้จะเป็นส่วนหัวนะ ส่วนนี้จะเป็นส่วนหน้าอกแล้วก็เท้าเนาะ เหมือนคนนอนไหม FC ว่า เหมือนคนนอนบอค่ะ ฝั่งนั้นจะเป็นภูเท้าเนี่ย ภูเท้า เท้ารถเสนเนาะภูเท้าเท้ารถเสน นี่จะเป็นภูเท้าเท้ารถเสน เนี่ยนอนหันหัวใส่กัน ทาง ซ้ายมือจะเป็นตีน จะเป็นเท้าจะเป็นตีนเนาะ ทางขวามือนี่จะเป็นส่วนหัว ส่วนฝั่งนี้ฝั่งซ้ายมือจะเป็นหัว ฝั่งขวามือไปจะเป็นเท้าจะเป็นตีนเนาะ สวยงามหมาหลาย นี่เบิ่งเอาเด้อ บ้านเพิ่นก็จะประมาณนี้เด้อ FC ผู้ใดอยากมาเที่ยวก็มาเด้อ มาเที่ยวชมบรรยากาศและก็ธรรมชาติ วัฒนธรรมของหลวงพระบางเนาะ ก็ มีแนวดีๆให้เบิ่งหลายอย่างอยู่จ้า ตามนี้เด้อค่ะ นี่เด้อจ้า เดี๋ยวเพ่นจะพามาเบิ่งแนวทางต่อเนาะหลังจากเบิ่ง ธรรมชาติมาแล้วเนาะ
ป้านำสู่เจ้าไหน
ก็สิ
ต้องแต่ง
มา นี่หยัง
ต้องแต่งลูก
<laughs> ยังส่งแต่งดูเงินไหล
ตี ต้องแต่งลูกเออหายเห็น
คำแพงนะเดี๋ยวมาดูมาเบิ่งแนวทางก่อนเนาะแล้วจังคุยกับคำแพงไหมเนาะคำแพงกำลังเล่นกับยาย กับป้าแต่ละคนเสียวผ้าจ้างปักผ้าผืนเท่าใด
เป็นสุดแม่สุดกี200ฮอด
จ้างเป็นสุดสุดหนึ่ง80,000กีบสุดหนึ่งหั่นมีจากพื้น
สุดหนึ่งมีเจ็ดพืชน้อยพืชยาวพืชหนึ่ง
น่ะ
น้อย ยาวอันหนึ่ง
เขาเฮ็ดเป็นสุดห้ามจ้างน่ะ เราสุดหนึ่งหั่นมาจากมือแล้ว
ป้าเดิน
<laughs>
เป็นเดือน
สุดหนึ่งหั่นเป็นเดือนพุ่นน่ะป้าสุดหนึ่ง80,000ป้าเดือนหนึ่งเดือนจะ200 บาทตายแล้ว ก็พอกินอยู่บ่ล่ะ
เอาเวลาว่างแซว
เอานี่เด้อจะมาวาง บัดนี้เพ่นจะมาวางแนวทางให้ FC เนาะ นะครับแพง ล่าสามนอย เมื่อวานนี้เข้า วิ่งลูด8กับ0เนาะเข้าที่0เนาะ
แหม
เข้า0เข้า40 04เนาะ
สีสุ่ม
40บ่
สีสุ่ม
อ๋อ40นอยปกติเนาะมันจะเข้า40
เออกี่เวียน
40นอยปกติเนาะเมื่อวานนี้เนาะ เข้าอยู่เนาะ มาวันนี้ ล่าสามนอย วิ่งลูด6กับ7เน้นไปที่7นอยปกตินะคะ จับคู่ได้ที่60 61 62 63แล้วก็70 71 72 73เนาะของวันนี้เนาะวันที่4กันยายน2565ก็ตามนี้เด้อค่ะเดี๋ยว เอาขึ้นหน้าจอให้คือเก่า เพราะว่า เป็นจะเอาของพี่ประหัสขึ้นหน้าจอให้เด้อค่ะเพราะว่าขอแนวทางจากพี่ประหัสมาลงให้ FC ทุกมือเด้อค่ะผู้ใดมัก ห้าน้อยเล่นห้าน้อยก็เข้ามากด ติดตามทางช่องน้องคำแพง Channel ได้เลย แล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องคำแพง น้องคำแพงขี้ดื้อ น้องคำแพงขี้ดื้อนะไปกวนกระตาหมากย่ายแล้ว ไปค้นกระตาหมากยายแล้วบ่ เดี๋ยวเว้าภาษาลาวหลวงพระบางให้ฟัง FC จะฟัง ถ้าฟังบ่รู้เรื่องกะถามมาได้เนาะว่าคำใดเป็นแปลว่าแนวใด <laughs>
เราร่วมบาท
เว้าหลวงพระบางให้ฟังเนาะ อันนี้จะเป็นเว้าภาษาหลวงพระบาง ภาษาท้องถิ่นของบ้านเพ็ญเนาะ แล้วก็ตามนี้แหละเด้อ FC ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องน้องคำแพงด้วยเด้อ ก็ขอขอบใจแล้วก็ขอขอบพระคุณที่มาติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้เนาะ สิ่งใดที่ผิดพลาด คำเว้าเจ้าที่บ่ดีก็ตักเตือนมาได้เด้อ บ่ได้ว่ากันเด้อ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ ก็ขอลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้นะคะ สวัสดีค่ะ คำแพง